Test, test.
อันนี้จากซ้าย
ภาษามือตามเพลงหมดเลยครับอาจารย์
อ๋อโอ้โหเราทำทันเหรอ
ก็เอาแบ่งกันเป็นคนละช่วงครับ
อ๋อ
ผมก็ช่วงหนึ่ง
ดีนะ
เฮ้ยยังจำได้อยู่เลยนะเนี่ย
อย่างนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยว
เฮ้ยเวลาคนคนหูหนวกเขาคิดเนี่ยเขาคิดเป็นภาษามือไหม
คิดเป็นภาพครับผม
เออ
แล้วก็ใช้สัญลักษณ์
อย่างอย่างเนี้ยอาจารย์ แต่อย่างเพลงรอย
โอ้ภาษายาวเลยนะ
พ่ออย่างเงี้ยไอ้ตามตามตามรอยเท้าพ่อเนี่ย บอกว่าแม่เอ่ออะไรนะคือแม้ แม้ แต่ก็จะไม่ได้แปลตามเพลงเนี่ย เขาจะแปลเป็น เราไม่สามารถเขียน อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแปลมาเป็นแล้วคน เราก็จะฟังใจ ว่าพูดมันเมื่อยมืออาจารย์ ผมซ้อมกันอยู่แล้วก็ถึงเวลาก็มือมัน
จำไม่ได้เนี่ย
มือมันค้าง แต่ว่าพอมากระทรวงนี้ก็ได้อะไรมิติใหม่ๆดีครับอาจารย์
ดีนะเพราะมันเรื่องคนอะเนาะ ไม่อยากจับเดี๋ยวไมค์กระโดด เดี๋ยวไมค์กระเด้ง
คราวที่แล้วโดดทิ้งแล้วโอ้โหออก TikTok เลยอาจารย์
ไม่เป็นคลิปมันเป็นสปริง
ฮัลโหลหนึ่งสอง อ๋อยืน อันนี้ก็ภาษามือเหมือนกัน
นี่ทำไปนั่งข้างล่าง อ่ะมาเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ ดีไม่ต้องแบบ
ฮะ
แบบแบบเออเวลาฝรั่งเขาชนมือกันใช่ไหมชน
ผมแบบ
ลูกผมมันลูกผมมันสอนครับอาจารย์
มือพังเลย อ๋อ
ใช่มีแบบมีจีล็อกด้วยนะ เอ่อโอเคไหมครับ ครับวันนี้ในนามของ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ เกียรติจากท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับท่านชัชชาติและท่านรองผู้ว่าและทีมงานของกทมนะครับมาร่วมกันหารือครับว่าการร่วมมือกันระหว่างกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นเราจะสามารถร่วมมือกันกับทางกทม หลายๆปัญหานะครับในกทมเองก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าและทีมงานนะครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นได้มีการทำงานที่ใกล้ชิดกัน แต่ว่าจากนี้ไปครับการทำงานจะใกล้ชิดมากขึ้นและก็จะมีความรวดเร็วและต่อเนื่องมากขึ้นเพราะว่าผลจากการที่เราได้พูดคุยกันเมื่อสักครู่นะครับก็ได้ข้อสรุปว่าเราจะตั้งคณะการทำงานกันขึ้นมานะครับอยู่ทั้งหมดประมาณเจ็ดคณะด้วยกันนะครับจะมีคณะทำงานด้านที่อยู่อาศัยนะครับซึ่งในส่วนของกระทรวงพมเองเราจะมีการเคหะแห่งชาติซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับบวกกับทางองค์การมหาชนที่กระทรวงดูแลอยู่ก็คือสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนะครับเราจะมีคณะทำงานด้านคนพิการซึ่งก็จะอยู่ภายใต้การทำงานร่วมกันกับกรม กิจการคนพิการนะครับ แล้วก็จะมีการคณะทำงานเกี่ยวกับเรื่องการดูแลเรื่องขอทานนะครับและผู้ไร้บ้านซึ่งจะเป็นกระทรวงในส่วนของกระทรวงจะเป็นกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับในส่วนของคณะทำงานด้านเด็กและเยาวชนก็จะเป็นกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับส่วนคณะทำงานด้านผู้สูงอายุก็แน่นอนครับจะเป็น กรมกิจการผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ท้ายสุดก็จะเป็นคณะทำงานด้านสตรีนะครับและครอบครัวสถาบันครอบครัวซึ่งก็จะอยู่ภายใต้การดูแลของกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะครับซึ่งการทำงานในแต่ละด้านต้องเรียนว่า จะมีความใกล้ชิดเพราะว่าเป็นคณะทำงานนะครับไม่ใช่คณะกรรมการแล้วก็คาดว่าภายในสิ้นอาทิตย์หน้านะครับไม่เกินอาทิตย์หน้านั้นคณะทำงานทั้งแต่ละด้านนั้นจะเสร็จสำเร็จลุล่วงกันนะครับว่าตั้งขึ้นมาเสร็จท่านผู้ว่าและตัวผมเองก็จะคอยมอนิเตอร์นะครับว่าพอ set up คณะทำงานขึ้นมาแล้วก็จะมี progress report หรือว่าการรายงานนะครับว่ามีความก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับในส่วนของกระทรวงเองผมเชื่อว่า ข้อมูลต่างๆที่กทมมีนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือจะต้องสามารถเชื่อมกับ Database ที่กระทรวงมีได้นะครับเมื่อฐานข้อมูลของกทมและกระทรวงพมเชื่อมเข้าด้วยกันแล้วข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนไร้บ้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้สูงอายุ คนพิการนะครับต่างๆเหล่านี้ข้อมูล Data เหล่านั้นก็จะแปลงมาเป็น Information ให้กับ ข้าราชการของกระทรวงพมนะครับแล้วก็ทางกทมเองได้สามารถทำงานร่วมกันเพราะว่าวันนี้มิติของ กระทรวงพมและทางกทมเองผมคิดว่ามีความใกล้เคียงกันแล้วก็สามารถ integrate หรือว่าบูรณาการการทำงานกันได้อย่างดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยด้านคนพิการนะครับด้านการดูแลเรื่องขอทานซึ่งวันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีคนร้องเรียนเข้ามาพอสมควรนะครับแต่ว่าการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นเนี่ยอย่างเช่นเรื่องขอทานอาจจะไม่ใช่เพียงแค่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และกทมเพียงอย่างเดียวอาจจะต้องมีคณะทำงานหรือว่าหน่วยงานของรัฐจากภาคอื่นเข้ามาร่วมมือกันด้วยนะครับแม้แต่เรื่องเด็กและเยาวชนนะครับสถาบันครอบครัวซึ่งวันนี้ทั้งทางกรุงเทพมหานครและทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เองเราถือว่าเป็นภารกิจอันดับหนึ่งที่จะเป็นการแก้ไขปัญหาป้องกันไม่ให้เกิดปัญหานะครับที่รุนแรงในสังคมนะครับการที่พ่อแม่จะใส่ใจกับลูกการที่จะสร้างสายสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดในครอบครัวด้วยกันเองนั้นจะเป็นบ่อเกิดแห่งการ ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาที่เราไม่อยากจะให้เกิดนะครับต้องขอขอบคุณครับท่าน ผู้ว่าชัชชาตินะครับเพราะว่าท่านมีแนวความคิดดีๆหลายอย่างมากมายนะครับแล้วก็ภายในปีนี้นะก่อนสิ้นปีนี้ก็คงจะมีกิจกรรมดีๆนะครับระหว่างกระทรวงพมนะครับแล้วก็กทมเกิดขึ้นนะครับก็วันนี้ในส่วนของในนามของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับท่านชัชชาติแล้วก็ทีมงานกทมเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับเชิญท่านผู้ว่าครับ
ขอบคุณครับท่านรัฐมนตรีครับแล้วก็กระทรวงพมกับกทมก็มีภารกิจที่สอดคล้องกันจำนวนมากเพราะจริงๆแล้วหัวใจของเราคือการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในเมืองนะ ซึ่งเป็นปัญหาหลักเลยนะปัญหาต่างๆที่เราเห็นอยู่จำนวนมากเลยมาจากความเหลื่อมล้ำซึ่งก็เป็นหน้าที่ของทางพมโดยตรงทั้งกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นคนทำงานผู้สูงอายุ คนพิการนะคนด้อยโอกาสต่างๆที่ท่านรัฐมนตรีได้แจ้งมาแล้วผมว่าภารกิจแรกเร่งด่วนอันดับหนึ่งคือการจัดคณะทำงานร่วมกันเจ็ดคณะแล้วก็ให้เซตเป้าหมายให้ชัดเจนว่าหนึ่งปีจากนี้จะเห็นผลเป็นรูปธรรมอะไรสองปีเป็นอะไรเมื่อเรามีเป้าหมายชัดเจนแล้วเนี่ยคนทำงานจะได้ทุ่มเททรัพยากรความร่วมมือต่างๆให้บรรลุเป้าหมายเพราะฉะนั้นผมว่าคิดว่าภายในอาทิตย์หน้าเราก็จะเห็นเป้าหมายของแต่ละคณะทำงานชัดเจนว่า คนไร้บ้านจะทำอะไรเรื่องผู้สูงอายุเรื่องเด็กเรื่องสตรีควรจะมีเป้าหมายอะไรเพื่อจะได้ทำ first thing first ก่อนนะครับอันที่สองที่ต้องเร่งด่วนคือการทำฐานข้อมูลเพราะว่าถ้าเราไม่มีข้อมูลเนี่ยเราก็คงทำงานลำบากปัจจุบันผมว่าทางพมก็มีฐานข้อมูลกทมเองก็มีฐานข้อมูลเอาฐานข้อมูลมารวมกันให้เป็นระบบดิจิทัลเราจะรู้ว่ากลุ่มกลุ่มเปราะบางอยู่ที่ไหนผู้พิการคนไร้บ้านมีจำนวนเท่าไหร่คนขอทานสี่แยกนี้มีเท่าไหร่ซึ่งกทมเองเนี่ยเรามีพนักงานในทุกเขตมีประธานชุมชนสองพันชุมชนซึ่งเราสามารถเอาข้อมูลต่างๆมาบูรณาการร่วมกับทางพมได้นะครับเรื่องที่สามคือเรื่องคนไร้บ้านซึ่งจริงแล้วคนไร้บ้านในกรุงเทพมีจำนวนน้อยลงแต่ว่าไป อยู่หนาแน่นบริเวณราชดำเนินอันนี้คงต้องเป็นการร่วมมือกันระหว่างพมกับกรุงเทพมหานครในการดูแลคนไร้บ้านบริเวณนี้จัดหาที่อยู่ที่เหมาะสมซึ่งเรากำลังดูพื้นที่บริเวณแยกแม่สีอยู่นะครับแล้วก็จะมีกระบวนการซึ่งไม่ใช่แก้แค่ปลายเหตุแต่แก้ถึงต้นเหตุในการสร้างคืนสิทธิ์คืนหาอาชีพเพื่อให้เขาอยู่ได้อย่าง สง่างามในสังคมนะแล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินนะครับเรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องดูแล เรื่องปัญหาเรื่องชุมชนบุกรุกเพื่อสร้างความมั่นคงที่อยู่อาศัยอันนี้คงจะเน้นที่คลองลาดพร้าวกับคลองเตยก่อนซึ่งแล้วเราทำงานร่วมมือกับพช มาโดยตลอดอันนี้ได้เป็นโครงการที่ต้องเร่งรัดให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมต่อเนื่องไปนะครับซึ่งอันนี้ก็ได้มีการประสานงานแต่ถ้าเกิดเราเซตเป้าหมายชัดเจนว่าปีนี้จะทำกี่หลังปีหน้าทำกี่หลังก็ได้ทำให้เรามีการดำเนินการที่ชัดเจนขึ้นนะครับเรื่องที่อยู่อาศัยก็คงดูเรื่องที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะก็เป็น low income housing ทางพมเองมีโครงการร่วมกับสสเรื่องคนละครึ่งที่ช่วยออกค่าเช่าบ้านให้กับผู้ยากไร้เราจะมีโครงการที่ทำ database ของบ้านเช่าราคาถูกขณะเดียวกันก็อาจจะดูแลผู้ทำงานด้วยเพราะว่าจริงแล้วปัญหาหนึ่งคือคนจบใหม่เพิ่งทำงานซึ่งอาจจะไม่ใช่คน คนรายได้น้อยนะเป็นคนทำงานนี่แหละแต่ว่าบ้านอยู่ไกลงั้นเราสามารถทำ incubator ให้กับคนทำงาน หรือว่าเป็น first jobber ได้แต่ไม่ได้ให้อยู่ถาวรให้อยู่อาจจะห้าปีเข้มแข็งแล้วออกไปแล้วคนใหม่เข้ามาอยู่ก็จะได้เมืองที่ไม่ต้องเดินทางไกลแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโครงการที่จะทำต่อคือโครงการ Food Bank นะครับหมายว่าเอาสิ่งที่เหลือ ที่มีเกินมาแบ่งปันให้คนที่ขาดก็อันนี้ทำร่วมมือกับพมเพื่อให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นเชื่อว่ามีโครงการจำนวนมากเลยครับที่สามารถทำได้แล้วก็ไม่ได้ใช้งบประมาณมากมายใช้เทคโนโลยีใช้เปลี่ยนวิธีคิดหาแนวร่วมจากภาคเอกชนซึ่งผมเชื่อว่าการร่วมมือกันทั้งสองหน่วยงานก็จะทำให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็มีประโยชน์กับพี่น้องโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางได้อย่างรวดเร็วครับต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่กรุณาให้ เรามาเยี่ยมคารวะแล้วก็จะมีโครงการ ร่วมกันซึ่งท่านเป็นคนทำงานรวดเร็วอยู่แล้วผมคิดว่าน่าจะมีผลได้อย่างรวดเร็วครับขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีครับ
ครับ ก็หนึ่งในสิ่งที่เราเน้นนะครับก็คือการทำงานด้านคนพิการด้วยนะครับก็จะสังเกตว่าจากนี้ไปนะครับถ้าจะมีการแถลงข่าวหรือว่าการให้ข่าวในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับเราก็จะมีการให้บริการทางด้านภาษามือนะครับให้กับพี่น้องคนพิการทางการได้ยินนะครับถ้า ในอนาคตนะครับมีสิ่งใดๆที่เราสามารถมอบสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยได้นะครับกระทรวงพมเราก็จะดำเนินการต่อเนื่องนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าชัชชาติอีกครั้งหนึ่งที่ให้เกียรติมาเยี่ยมเราในวันนี้นะครับมีการบ้านเยอะต้องทำนะครับและก่อนสิ้นปีนี้เราจะเห็นการทำงาน ต้องมีรูปธรรมนะครับแล้วก็มีการบ้านฝากไว้ให้กับทั้งสองหน่วยงานอย่างเยอะแยะมากมายครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ
ถามไหมไม่ถามโอเค
มากระทรวงพมนี่ไม่ถามเลย
ชัดเจน โอ้โห
แสดงว่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับท่าน ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับสุดยอด
ขอบคุณนะครับท่าน
<laughs>